แชทหลุดแชทหลุดด่วนแชทหลุดด่วน ข่าวใหญ่อีกแล้วพี่น้องบางปะโอนแชทหลุดด่วนอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นไม่อยากจะเชื่อ งานนี้แชทหลุดอีกแล้วใครทำอะไรวะ ใครทำอะไรไว้เวรกรรมมันตามทันเหลือเกิน พี่น้องบางปะโอนครับแชทหลุดแล้วครับพี่น้องแชทหลุดแล้วครับงานนี้ต้องขยาย งานนี้ต้องขยาย ไม่ขยายไม่ได้ ไม่ขยายไม่ได้เนื่องจากไปขอเงินเขาเพิ่ม 20,000 ไอ้เกิบในนิทานเรื่องนี้เรื่องสมมตินะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินิทานเรื่องนี้นะครับเตือนภัยสังคมนะครับเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับที่ครับเราต้องช่วยกันนะครับเตือนประกาศเตือนไปถึง ประชาชนทุกคนถ้าเจอทนายแบบนี้เราควรที่ต้องทำยังไง เราในฐานะประชาชนเราต้องระวังครับอะไรที่เราเตือนกันได้ต้องเตือน อ่ะย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเรื่องสมมุตินะครับใครเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดมาเป็นนิทานกดเลข8มาครับ แชทหลุดแชทหลุด พี่น้องครับแชทหลุดครับนี่แชทหลุดแชทหลุดพี่น้องด่วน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  ไอเวนเป็นอย่างที่ผมพูดไหมครับ ในนิทานเรื่องนี้ คือเรื่องนี้มันเกิดจากสี่ที่โคราชแล้วกัน โคราชมันฟางหน่อย ไอ้โล้นนะครับได้ไปทำคดีให้คนที่โคราชในคดีของมรดกของตาของยาย เนื่องด้วยก็ได้มีข้อการเรียกค่าวิชาชีพไป 250,000 ถึง 300,000 บาท เพื่อที่จะสู้ฟ้องร้องนะครับเอาที่ดินกลับคืนมา ทำไปทำมาก็ แพ้ ศาลไคฟงมีคำสั่งให้แพ้ แพ้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเลยเป็นที่มาที่ไปของ แชทอันนี้ นะครับ แพ้ปุ๊บนะครับโลนก็ยังมีหน้าด้านมีความหน้าด้านไปเสนอเขาอีกอ่ะก่อนหน้านี้เขาถามแล้วว่าคดีนี้ยายจะสู้ชนะไหมถ้ายายสู้ชนะเนี่ยขอปรึกษาทนายหน่อยถ้ายายสู้ชนะยายจะจ้างเพราะว่าค่าวิชาชีพมันสูง แต่จะสู้ไปแล้วไม่ชนะยายไม่จ้างนะก็ไม่เป็นไรหรอก นะครับมันก็บอกว่ารอดชนะโอ้หลักฐานขนาดนี้ชนะอยู่แล้ว นะเขาทำแบบนี้เขาทำแบบนี้เราชนะอยู่แล้ว เขาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับทำแบบนี้ไม่ได้เรื่องนี้เราก็ชนะอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวชนะใสชนะใสแต่สู้ไปสู้มาครับแพ้ครับทุกท่าน ยายก็เสียใจครับเสียเงินเสียทองไปเยอะ นะครับ 200,000 บาทถึง 300,000 ยังไม่พอครับยังมีหน้าไปให้เขายื่นอุทธรณ์ <coughs> ไปหน้าไปให้เขายื่นอุทธรณ์แล้วทีนี้ครับก็ ลูกสาวเขานะครับ รับไม่ได้ บอกว่าทำไมค่าทนายแพงจังทำไมค่าวิชาชีพแพงจัง ลูกสาวมารู้ที่หลังครับ ก็เลยไม่ให้แม่เนี่ยไม่ให้แม่ยื่นอุทธรณ์ นะครับ นะ ทีนี้ไอ้โล้นก็ไม่พอใจครับ ไม่พอใจ ไอ้โล้นเรียกไป20,000ไม่พอใจ ก็เลยไม่ add ไลน์ไม่อะไรเลย ไม่สนใจลูกความเลยโทรไปก็ไม่รับสายเขาเขาจะปรึกษาอะไรก็ไม่รับสายเขา คือไม่พอใจทิ้งเทลูกความ เลยเป็นที่มาของแชทนี้สิครับนะ สิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้นะครับนะคดีนี้ใช้คนไหนคะ อ๋อ ใช้บักโลนค่ะทนายหัวดอค่ะ ฟ้องอีก8คดีเบียงหน่อยเบียงหน่อย ขอคดีละ20,000โอ้โห2คดีก็40,000นะครับ บักโลนจะฟ้อง2คดี อย่าไปไว้ใจมันนะไอ้เหี้ยเนี่ยมันชั่ว มันจะเอาแต่เงิน นะไม่สนใจคดีเลยแม้แต่นิดเดียวได้เงินแล้วมันก็จะถีบหัวส่ง นะไม่สนใจคดีจะแพ้หรือชนะหรือว่าจะอะไร แล้วมันชอบทำคดีแล้วทิ้งๆฟางๆประจำเลย นะครับรับเงินนะเวลารับเงินนะพูดดีดี พอทำคดีชอบขึ้นเสียงชอบใส่อารมณ์ชอบด่าลูกความ อย่างงู้นอย่างนี้นี่ใส่มันเป็นอย่างนี้นี่คือทนายสายโจรเพราะฉะนั้นเธอต้องระวังนะ กำลังคิดนะครับกำลังคิดอยู่เลยค่ะเพราะว่าหนูก็กลัวเหมือนกันนะคะ สันดานทนายแบบนี้หนูก็กลัวค่ะ เรียงเรียงเรียงหน่อย นะ ไม่พอครับจะขอเขาเพิ่มอีกคดีละ20,000ครับ โอ้โห สะเทือนครับ คดีนี้ใช้ทนายคนไหนคะขอคดีละ20,000อย่าไว้ใจมัน กำลังคิดอยู่เลยค่ะ โอ้โหนะครับ แชทหลุด เกิดเรื่องใหญ่แชทหลุด แชทหลุดจ้าแชทหลุด นะคะพี่น้องขา พี่น้องขางานเข้าแล้วค่ะงานเข้าแล้วนะคะ ตัวใครตัวมันนะคะ ตัวใครตัวมันนะคะไอ้โหลมึงทำวีรกรรมอะไรไว้ มึงทำวีรกรรมอะไรไว้ งานเข้า งานเข้าแล้วค่ะ นะครับงานเข้าแล้วนะครับทุกท่าน บันเทิงเริงใจนะครับ แชทหลุดค่ะ ไปขอเขาเพิ่มคดี20,000โอ้โห พี่น้องเอ๋ย นะครับ งานเข้าแล้วนะครับ นี่ครับนี่คือเราต้องช่วยกันแฉพฤติกรรมไอ้นี่ มัน <laughs> FC ครับ มันทำคดีแล้วมันชอบทิ้งลูกฟาร์มในนิทานรุ่นนี้ นะครับมันทำคดีแล้วชอบยิ้มชอบอะไรอะชอบทิ้งฟากลูกฟาร์มชอบใส่ลงลูกฟาร์ม เข้าใจปะ ชอบใส่ลงลูกฟาร์ม <coughs> แล้วชอบขึ้นเสียงกับลูกฟาร์มเป็นอย่างนี้ประจำ แล้วชอบหลัน อย่างคดีนะคดีพอตอก็เหมือนกันนะครับ มันเคยจะคอกใส่เขาด้วยนะครับแล้วก็มันก็เถียงเขาอะเขาจะให้ข้อมูลให้หลักฐานเพิ่มมันก็แค่นี้ก็ได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้ก็ชนะใสๆแล้วสุดท้ายก็แพ้ เห็นไหมครับมันเป็นอย่างนี้ทุกคนนิสัยสันดานเป็นอย่างนี้อย่าไปจ้างครับ นะทุกวันนี้ก็ไม่มีใครจ้างมันนะทุกคนใครจะไปจ้างมันไหมแม่ผมถามทุกคนหน่อย จ้างมันแล้วได้อะไรครับ ผมถามว่าจ้างมันแล้วได้อะไรได้อะไรไหมครับไม่ได้อะไรเลย มีแต่เสียกับเสียด้วยซ้ำ คุณเสียเงินไม่ว่าคุณต้องมาเสียความรู้สึกอีก เสียไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันครับเจอทนายแบบนี้นะครับนี่คืออุทาหรณ์ในนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าครับเราเจอทนายดีเราก็ถือว่าเราโชคดี เราเจอทนายไม่ดีให้เราถอยหลังออกมาเราจะมีเซนส์ครับว่าทนายดีหรือไม่ดี ทำงานหรือไม่ทำงานเราจะมีเซนส์ครับทุกท่าน นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับทุกคนนะครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่นิทานเนาะใครเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่3ก็ผมไม่ขอรับผิดชอบนะครับมันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ